ไม่รู้ไปต้องไปขอเมมใครมา
อ่า ขอเมม เนี่ย
อันนี้คือทางกลับแล้วนะครับ
น้ำมันขุ่นขนาดนี้ไม่น่าเล่นหรอก
ทรหดธุรกันดารอันนี้คือน้ำไหล
อันตราย
น้ำไหล
กำลังไหลมา
เนี่ยน้ำขุ่นแบบนี้เขาไม่เล่นเลย
อันนี้คือทางที่สุดยอดมาก อันนี้คือคนกำลัง
ทำอะไร
ปลูกผักหาของป่าไปขายในเมือง ตอนนี้ไอโอแมวกำลังเดินทางกลับนะครับ ภาพอันที่น่า สุดยอดในการ ขับรถมาที่นี่
ไต่เขา
นำทางโดยทีมงานไอ้แปะทั้งหลาย
ไอ้แปะ จะต้องมี
แต่ว่าโอ้รถคันนี้สุดยอดสมรรถนะสูงมาก
บทบาทกับหลอด โอ้ สะโพกคากพอดี
คนขับก็ไม่ใช่ขี้นะฮะฝีมือเหมือนกัน
มีเที่ยวจนเลินไปเลยละ
นี่คือไม่ใช่การเนื้อขยับกล้องนะครับ คือภาพเคลื่อนไหวของรถกับทางนะครับ
กับทาง
ไม่ใช่เครื่องบินตกหลุมนะครับ อันนี้คือหลุมบ่อน้ำน้อยนะครับ
ยังไม่ถึงหมู่รอล้ำใหญ่
นักเรียนอยากเรียนหมอ <laughs> หมอโคสะ
โอ้สุดยอด
ตอนนี้นะครับ ทางดีขึ้นมานิดนึง
โอ้โห ผักกระเฉด
โอ้อันนี้ต้นไม้ต่ำ หลบได้ครับ
ลงได้ สุดยอด
นี่ครับ อันนี้คือลมพัดมานะครับ ต้นไม้ล้มไปหนึ่งดอกครับ เอ้ยหนึ่งต้นครับ
ทำไร่ทำไร่ มีการปลูกทำไร่ ปลูกข้าวโพดครับปลูกข้าวโพด
อันนี้
ไร่ข้าวโพดที่เขาเก็บแล้ว
สวนกัญชานะครับ
อย่าไปเชื่อมันโกหก
วิวอันสวยงามครับ อันนี้คือที่เขา เด็ดออกไปแล้ว
เก็บแล้วเก็บเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
เพื่อไปผลิต
เกี่ยวมาแล้วเริ่มต้นจะปลูกใหม่แล้ว
เพื่อที่จะผลิตส่งกรุงเทพส่งขอนแก่น
ส่งออกประเทศเลย
แน่นอนที่สุด
Go Inter ไปผสมกับเชียงใหม่ เชียงรายพอดีครับ อ่าตอนนี้มีมอเตอร์ไซค์มาหนึ่งคันครับ เด็กแว้น เด็กแว้นนะครับ
มีสกอยด้วยข้างหลัง
สโคปสโคป
เมื่อกี้เด็กแว้นกับสกอยเพิ่งผ่านไปครับ
หนทางตรงนี้เป็นหนทางที่เบาบางมากไม่ยากลำบาก
ถ้าใครมาคนเดียวอาจจะหลงป่าตรงนี้ได้นะครับ ป่าละเมาะ
ดูสำเนียงการพูดนะฮะ ของเพชรบูรณ์อย่างแท้จริง
โอ้โหตอนนี้ตอนนี้เริ่ม เริ่มเข้าสู่การเคลื่อนไหวของ The Matrix อีกรอบนึงครับ สังเกตเอานะครับว่าทางดีขนาดไหนกับในกล้องนี้นะครับ มือนิ่งมาก
แต่รถไม่นิ่งเลย
มีคลื่นยังพี่มีคลื่นยัง
ตอนนี้ก็นิ่งนิดนึงแล้วครับ ทางเริ่มดีแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขา มีเสียงภาพประกอบนะครับ อ๋อ
ทางนี้ยังไม่เท่าไหร่ดูทางทางนู้นดีกว่า
โอ้ย
ไอ้แมวเว้ย
อ่านะครับ อันนี้คือต้นไม้นะครับ
โดนยาก
ที่เราหาไม่เจอแล้ว สาบสูญไปนานมากแล้ว
เขาเรียกยากค่ะพี่
นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มมาแล้วครับ สู่ขุขัก The Matrix อีกแล้ว
แมทริกครับ
โอ้โห โอ้โห อ่าแล้วครับ ตอนนี้
พี่ไม่เปลี่ยนมุมบ้างอะข้างหลังอะข้างหลังอะพี่
ฝน ฝนใกล้จะตกครับ
พี่ข้างหลังอะเปลี่ยนมุมบ้างอะ
โอ้โห บรรยากาศดีมาก นี่คือทีมงานที่นั่งมาด้วยกันหมดเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้แหละครับ สุดๆอ่ะครับ สกอยหญิงมาหนึ่งคันครับ
มอเตอร์ไซค์ที่ใช้งาน
บ๊ายบายครับ ยิ้มหน่อยนะครับ อันนี้คือปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยพื้นบ้านนะครับ
พอดีเลยสองคนมาเจอกันเป็นโคตรบ้า
อันนี้หมู่บ้านเอาไว้มันหลบ
ทำข้าวโพดข้าวโพด
อ๋อ ต้นข้าวโพดอยู่นู่นครับ
ทำไรข้าวโพด
แล้วสองบ้านสองหลังนี้เอาไว้ให้กับ
ไรข้าวโพดยัง เก็บข้าวโพดเก็บ
มันหลบหนี
เก็บเก็บข้าวโพด
มาอยู่นี่ได้นะครับ ดงโจร
ภาษาลาวเขาเรียกว่าอะไรนะ ภาษาลาวเอิ้นว่าอย่าง
โห ดูครับต้นไม้
ต้น
อันเขียวขจีครับ สดสวย ที่นี่ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งคือ โอ่งใบนี้ครับ มีเยอะมาก ที่นี่ก็เจริญเหมือนกันนะครับ มีเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ
เสาไฟฟ้าแล้วเจริญมาก
นี่ครับเดินไฟแล้วครับ
มีไฟ
เออ
สิ่งที่ผมติดใจที่นี่คือมีจานดาวเทียมด้วย
จานดำนะคะไม่ใช่จานแดง
จานดำฮะวงเล็บจานดำ
จานดำนะครับ ไม่ใช่จานแดง
แน่นอนที่สุด
ต่อไปก็เอาจานข้าวมาทำแล้วครับ อันนี้คือบ่อน้ำน้อยนะครับ เอาไว้ตกปลาจอมปลา ใครมาที่นี่ไม่ต้องกลัวตายครับ มีต้นกล้วยครับ หยิบกล้วยกินได้ด้วยนะครับ
รับรองว่าไม่อดตายแน่นอน
อันนี้ครับที่ที่ผมมาถมดินไว้เพื่อจะสร้างหมู่บ้าน
มีความพยายามในการปีนเขามากพี่พี่
สร้างบ้านครับ
ถ่ายรถคันนั้นอะ <laughs> พยายามในการปีนเขา
คุณลองดูข้างในดีจะมีรถอยู่คันหนึ่ง ไต่ขึ้นแบบสุดยอด น้ำลายผมพุ่งกระฉูดเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห ต้นนี้ผมชอบมากเลย เป็นซุ้ม เอาไว้มาทำอะไรกันได้
ย่ามันจะบาด
อ๋อ ลืมไปครับ บาดตูด บาดจูบาดอะไรก็ไม่รู้ กลับไปต้อง ยิ่งกว่าหนองในอีกครับ ทายาก็ไม่พออ่ะ ต้องกินยาเข้าไปอีก
แสบด้วยพี่แสบด้วย
แสบอย่างนี้ไม่พอคันอีกต่างหากครับ ตอนมันตกสะเก็ด
อาจจะงดงดทำงานไปหลายช่วงช่วงช่วงเดือน
โอ้โหมุมนู้น มุมนู้นสวยมากเลยครับ นี่คือบรรยากาศที่
โอ้
โอ้โห
โอ้ก็
ไข่กับเตะครับ โอ้ย
ยอดครับ
แถมไม่แตกไม่พอโดนส้นตีนข้างซ้ายเหยียบนิ้วอีกครับ ป๊าด
จะตอนจริงกันไป
มันแอบเคืองอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ผมยืน ถ่ายกล้องอยู่
พี่ดูทางนั้นพี่ทางลาดชันอย่างที่สุด
อันนี้ก็คือภูเขานะครับ รู้ไหมครับที่นี่เหมือนอะไรครับ ในหนังอินเดียครับ วิ่งรอบเขาอย่างเงี้ยครับ <laughs> ทั้งหนังทั้งเรื่องแม่งมีแต่เพลงก็วิ่งกันเงี้ยเงี้ยเงี้ยอย่างนี้เลยครับ นี่เขาดูไว้ครับ
ลักษณะไงใช่ไหม
อันนี้ดูหมวกครับ แม่งดอกใหญ่มากเลยครับ โอ้โห หน้าบานนี่ก็ต้อง
พี่มุมนี้สวยๆพี่
โอ้ได้ใกล้อ่ะ
อันนี้มุมนี้ครับสุดยอดเลยครับ อันนี้ขึ้นเขาอีกแล้วครับ เขานี่แปลกครับมีแต่หิน
ก็ไม่มีหินก็ไม่ใช่เขาใช่ไหม โอ้ยคนถางนี่ก็เก่งอีหลีเนาะต้องถางได้
ผมไม่เข้าใจครับ เห็นมีป้ายอบตแต่ก็ยังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมครับ
ทำไม่ได้ไงมันต้องใช้เครื่องมือฝรั่ง
อมทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
มันต้องใช้เครื่องมือฝรั่งในการขุดเจาะหิน ใช้ก็ประมาณสูง
อันนี้ทางแค่กี่กิโลรู้ไหมครับ
ซึ่งเครื่องมือ
สองกิโลกว่าๆเองนะครับ
สาม
แต่อันนี้เราเดินมา สิบสี่นาทีแล้วยังไม่ถึงครับ แต่ถ้ามึงวิ่งไปนี้ถึงไปแล้วครับ รู้จักไหมครับ สองกิโลครึ่งของแมวอะครับ โอ้โห โอ้โห ดูคิดดูครับ
แมวจริงๆนะ
คุณไม่ต้องไปหาเล่น เกมที่ไหนนะครับ นั่งไปในตู้โยกซ้ายโยกขวาคุณมานั่งนี่ได้เลยครับ
ยอด
แหม
มีมะขามหวานด้วยนะ
โยกไม่พอครับ แถมมีอ้วกเข้าข้างๆมาอีกครับ นี่ครับ มะขามแห้งครับ
ยังไม่แห้งยัง
มะขามหวาน
แหม
เก็บไม่ได้
ตอนนี้ฝนเริ่มรินแล้วนะฮะ
เริ่มมีอุปสรรคเริ่มมีอุปสรรค
นี่ครับดูทางไว้นะครับ ผมจะไปส่ง รายการ
แรลลี่แรลลี่ประเทศไทย
ไม่ใช่ครับ ติดตาม
โอ้
อยากรู้ ว่า กล้องที่นี่ถ่ายที่ไหน ติดต่อได้โรงแรมโคสะอาบอบนวด หรือที่โต๊ะสนุกโคสะ ได้ทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะแม่บ้าน โทรไปเลยครับ
จะมาไม่บ้านใช่ไหม
แหม โอ้โห
อืม มีความพยายามสูงในการไต่มากนะแต่ละบุคคล ท่านไต่เก่งมาก
แหม ไอเราก็ดูว่า สิบสี่ นาทีแล้ว ที่ไหนได้ สองโมงสองนาที อ่ะครับ โอ้โห นี่คือต้นกล้วยที่กำลังปลูก ผมเพิ่งมาปลูกเอาไว้เมื่อสองปีที่แล้วนะครับ
มะเขือมะเขือ
ต้นมะเขือครับต้นมะเขือ
เมื่อกี้ครับ ต้นกล้วย
สวนมะเขือครับพี่สวนมะเขือ
โอ้โห เสียงรถดังมากครับ ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ตรงนี้มีอะไรรองรับไหมครับ ฝนตกแล้วครับ ผมขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย หยุดไม่ได้ครับ ภาพเด็ดๆ มันอยู่ตรงนี้ ต้อง ความใช้ความพยายามสูง
ใช่จริงๆอะ
ถ้าเราไม่ใช้ความพยายามสูงนี่นะ
ปาเปีย
จะจะไม่ได้ภาพเด็ดนี่แหละ ที่ผมไม่ต้องให้คุณดูทางตลอดเวลา ผมให้ดูคุณดูตอนจบตอนนี้แหละ
ว่าใครจะได้เข็น
ตอนผม แต่งชุดมานี่เหมาะกับการเข็นรถมากเลยครับ
ติดแล้วครับ
สงสัยน่าจะใช่ครับ
ติดแล้วครับแน่นอนที่สุดครับ ของแท้ครับติดแน่นอนครับ
อย่าไปรอ เสียงเครื่องนี้อย่างกับเสียงเครื่องจักรนะครับ
ครับ เราจะได้ลงมือกันบัดเดี๋ยวนี้แหละครับ
คนที่น่าจะเป็นไปได้คือผมนี่เองแหละครับ ที่จะสวยที่สุด ว่าเขาเกริ่นไว้แล้ว
หาต้นไม้มาลองเลย ก้อนหินเนี่ย อุ้มไปวางอันนี้แข็งแข็ง ดัน
โอ้คุณดูทางนะฮะ
ติดแน่นอนครับใช่ท่าน
ว่าแม่ง
ลาก <laughs> แนว
อ่ะครับ ตอนนี้หญิง
หญิงลงแล้วครับหญิงลงจากรถแน่นอน
หญิง
รถติดหนึ่งคัน
รถติดเหรอครับ รถติดเหรอ?